วันเมื่อไหน เป็นวันเหยาวันหลงวันหงวันห้าง วันสตางเมืองแมด ปีศาสนาคำพระราเป็นเจ้าเสียงกะยาสองเฮงห้าปาก ไปหกสิบห้าวา เข้ามาในห้องต้อง เดือนสิบสอง ไปลงหลายๆวัน เลย ได้สี่วันตั้งเจคันนี้มาไหน เออได้ห้าห้าห้าวันตั้งเจหกวันตั้งเจคันนี้มาไหน เขาเจ้าปองบุญชุ่มปุยนาสังวรา ยินสังเวยกาตาลานา ได้หูข่าวยินข่าวว่า มีคนให้คนหมึกคนเลิง มายาที่ถาดมายาที่ถาดของมูเมืองพงหลายสู่ ถาดไม่ต้องเผือกถาดประสุกถาดลอยวิ่งว่าหลายตี อันตั้งเจอมายาจะไหนเนี่ยอาเปียดในตรงอะไรคำเดียวอ่ะมันเป็นก้นดี อันเราเฮ็ดที่ถาดจะนั่นเนี่ยที่มันพิษเผลอหรอกที่ถาดนั่น ที่ถาดเจ้าก็เห็นมันมันเป็นที่ถาดไตเขาเฮ็ดมาถึงเมื่อแล้ว ถึงเมื่อเช้าสามสิบปีมาเนี่ยก็เขาก็ เฮ็ดเอาที่ถาดไตเมืองหนองอังซานะมาต่างที่อ่ะที่มันที่มันเมืองมัน อย่างกุมันตะเลนะเขาตึงกะเสื้อมาให้ปอก เอออันเป็นขายจอมกัดจอมดีฉะนั้น อันไหนเขาเฮ็ดเอาหางก้อย เดี๋ยวก็บางอันก็เลยปุกจอพอเท่านั้นยี วันลมบานหอยไข่น่ะมาใส่ ยามเหลียวเนี่ยยินข่าวว่าคน อาธรรมาตลา คนจะเมือกคนจะเลิงคนจะอากุโส ป่องเจอเสียแหละ เออฮีว่าต่างที่ธาตุในแป้กินมันกินเมืองไตไตเนื้อ เนื้อเนื้อของมูมันพิษเผอ เขาจะปอบุญชุ่มเฮ็ดมาแต่เมื่อ อาสัก สิบเอ็ดสิบสองปีเอ้าก่อกองมูมาเฮ็ดมาตั้งเสียงนี่กองมูนี่ พอเคยนับตั้งเสียงอ่ะเคยมีเป็นเหงอ่ะกูวันกูเมือง พอเคยยากก็ยากตั้งเมืองเลยอันนี้มายาเมืองพงเฮาในอากู้สูนี่มันก็ตั้งแต่สุดที่ตรงงานลายดิบ ผ้าที่ผาเตียงโหดินดีอื่นเอา คนเฮ็ดดีเฮ็ดงามเฮ็ดการบาปกันเมื่อการทุจริตใน ที่ยาลองดีละเจ้าเท่าเจ้าตายเจ้า วาย เจ้าปอกเมืองเก่าเออเฮ็ดดีใช่ไหน เฮาละซื่อๆใต้ต่อใต้ก็เงือ ใต้ต่อใต้เฮาก็มเล็บลิงมา ถ่อมกำเปิ้น เปิ้นมาเฮ็ดเอ่อขันตังสาคู เปิ้นว่านะไต้เป้ไต้แต่กองมูมันเป้มันแต่พื้นคู่มันเนี่ยนะ เออมันนี่ แต่ปล่อยให้ปล่อยที่เตี้ยใส่กล้วยใส่หมากเป้าใส่ทุน ใส่เน่งใส่ ปูใส่ยาเจ้านั่นนั่นนั่นเป็นเพียงทุ่งมันแต่เขาก็เห็นออกมานั่นมันสั่งถูกอันไหนเออดียาดียาดีเก้าดีดียั่ง ดีเฮ็ด อันไม่ยาวกองมูนี่เป็นอาเปียด เยอะเต้ๆกับเหลียวตกงาลายเหมือนจึงเหียมพระลาเป็นเจ้านั่นน่ะ เออเหมือนจึงเหียมพระลาเป็นเจ้าหนึ่งสู่ถาดกองมูหนึ่งสู่ก็ตังพระลาหนึ่งสู่ เฮาเฮ็ดมาตั้งเซงกองมูนี่อ่านโหเหงมัน มาเมืองพงเมืองไต เมืองเสียนวีสีป้อหมู่เสียน้ำคำนี่ก็กะเฮ็ดกองมูไว้น้ำเออ เผียวเมืองกุดเมืองกอง เมืองหนองเมืองในเช่นก็เลยกำเลยแถม เผียว เอ่อกองมู นั่งกินปู ปังหลงปังการ ยอซ้ำมาฟูมือในถึงเมื่อต่างที่กองมูเมืองสารน่ะพอสุกแก่ย่าเชียงเชียง ย่าเชียงเชียงก็ดีแล้วก็ต้องอะไรไว้หนึ่งเออพอสุกแก่ก็เฮ็ดที่ที่ เออ เจ้าวุ้นจุ่มนี่เหมือนเป็นเฮาในเป็นคนลัดซื้อ เฮ็ดดีก็หันดีเฮ็ดให้ก็หันให้เฮ็ดดีก็หันดี อย่าไปกับพิษอ่ะกองมูมันพิษเผลอมันด่าเผลอมันป้องเผลอไตต่อไตเฮาเนี่ยพิษกันมันต่อมันเนี่ยพิษกัน การวันการเมืองนี่มันเสียงมันเสียงกองมูมันเสียงวัดเสียงจ้อง มันเสียง มันเสียงเปลี่ยนกัน ที่เวกยุมผีอากุโส ผีอากุโสซนใจสู่เฮ็ดเนี่ย เคยเฮ็ดตกงานไล่ไว้เนี่ยในเฮ็ดกว่าเนี่ย เขาเจ้าผมชุ่มเลยยินเนี่ยก็ยินข้อขมแต่แต่ยินเจเล็ก ข้อขมหนาอินดูสูก็อินดูแต่แต่ คนมาเฮ็ดเนี่ยเจอคนเงอเป็นคนแลดบ่ดอะ แลดป่นน่ะ เออเจอคนเงอคนหยองเจอ คนหยองคนเงอเนี่ยมายามมาเก้าเขาก็ไปหากิน อยู่จอมตาจอมตังย้อนกินเจ้าในนำหมดแต่แต่ กับปนมา ชาวเสียมสิบปีปนมาก็มี อันนั้นมายาที่ท่าที่ทำเมืองพงเนี่ยปีในสู่มายาเนี่ยเออเขาก็จมอ่ะยาก็สู่ที่เจียวตรงตรงมองอะไร เพราะว่ายับไรในที่ต่างอาเปียดเอาเสือทองต่อจัวซัก เออเอาเสือทองต่อต่อจัวซัก ที่ลัดก้นมันเจ้านายมันเจ้านายก้นหลง ก้นหลงอุกทะสมาธิ เออเป็นผู้ใหญ่ก้นหลงเป็นไต้เฮาจะได้ เออปาตัง เจ้าปยศซึกในก็ ลาดลงร่องไปทิ้ง เอออันนั้นมันเข้มแล้วไปอย่าไปเฮ็ดอันนั้น มันดีอันจังไปเฮ็ดจังไปช่วยช่วยตัวกัน เออยก็ ตั้งจรุไก่ผ้าในก็ตัว ชมจบเก่า ว่าเป็นหมู่จุ่มแล้วมายามมาเกาพอคู่เย้าในก็ เอายับเสียทองจริงๆ ต่อจัวซัก เออยับเสียทองต่อจัวซักเหตุการณ์อกุศล พระราเป็นเจ้า เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเฮาแต่ในสัมมิศาสนาอันนี้เป็นย่าย่าศาสนา ย่าทัดย่าธรรมย่า เอ่อตลา ย่าคำสอนเจ้าพระเป็นเจ้าย่า กองมูลย่าทัดต่อย่ามวยต่อย่า ยุคสู้ต่อพระเป็นเจ้า ที่เมือง เมืองหนองวันจริงวันยอดในก็กะย่านำหนาพระลาหลงเจ้ามีเป็นเฮงสุ ไต้ต่อไต้เขาก็เงอ มันต่อมันก็เงอเงอเงอต่อเงอไม่ยากกันในเข้มนั้นเดี๋ยวนี้ เออวันเมืองตั้งกาก็มเต็งนิ่ม เป็นอันสุกซัก เป็นอัน ไม่อกไม่เจ้ากวนกุมเบิงเขาปเจ้าปอมจุ่มอยู่พ่อมได้ พอเลยไปเพมาอยู่เมืองปูฐานจอมคุณคุณคำ เมืองปูฐาน ยามเดียวเนี่ยป้อมเคยป้อมเมื่อป้อมเมื่อก็ซ้ำไร ที่ขึ้นเมื่อ ที่ขึ้นเมื่อตัวอาเจียง จาริตาวาริตาสุยกัมก็ขึ้นกับตัว คนให้จะได้อันมายามาเกาทัดเกาทำ มายาที่ทัดยากงมูยาพลาจะไหนเนี่ย เขาขึ้นกับตัว เมื่อเมตตาเพราะว่ามันถ่อมในห้องขึ้นเมื่อเมืองมัน ห้องเมื่อเหยียบก็ได้ ห้องก็อยู่ก็ได้เมืองมันเมืองใต้ เออก็อยู่มาอยู่ภูฐานนี่ก็ได้คนเราเข้าภูฐานก็พิดปังเอาไว้ อยู่ที่ในตัวจัวซักก็ไรเป็นทางเนี่ยเขาก็มาลงดอยหิมะวนตามาเมื่อชื่นก็ ไปตั้งขาพระเจ็บไปตั้งมา สองคืนสามวัน เสียงมาแผวในเวง เยี่ยวที่อยู่ที่ในแซง อ่างติดพอขึ้นเมื่อเนี่ยมันให้ปอกกับเนี่ยเนี่ยในเจอเนี่ยมันให้ปอกกับคน อากุศลคนบาปคนเมื่อคนเรื่องคนจะจุบจะตันเนี่ยมันหนำหนาละ เออคนเงือคนเงือมจะคนแรดอ่ะ คนรักเนี่ยหนึ่งหมารักมันร้อนนุ่งนุ่งเสื้อใหม่ซ่อนตั้งไร เหตุการณ์อากุศลนำแต่ไหนมายาให้หัง กองมุมใจพิษไผ่ทัดใจพิษไผ่ แต่มันคนต่อคนเขาพิษกันก็นังลงดีงามจะได้ได้ อย่าไปทางพิษทางเปิง คือเป็นคนสมาธิที่อย่าไปเป็นคนมิจฉาทิฏฐิ พอเป็นคนมิจฉาทิฏฐิ คนบาปคนมือคนเรื่องคนอกุศลเจอกลมดีศพกลมดีโตกลมดี ใจเราตกตกมองอะไรก็เดียวทุกสุอย่าไปสั่งว่ามองอะไรมี เออมีเออมองอะไรมี กับปาดพระเป็นเจ้ากติวตาก็ตกมองอะไรดิบ นางปิจามนาวิกาก็ตกมองอะไรดิบ นางดีเมืองอื่นเอา นันตามานวานี่ก็ กะกันกับเขานางอุปรวนาทีดี ရႁၢၼ်းတၢႆယိင်းၼႆႉၵေႃႈ ၼႆႉတူၵ်းမေႃႈငရၢႆးလိပ်း ပေႃႈၶုၼ်ႁေႃၶမ်း เอ่อ ปอเจ้า ปอติวตา ขุนหอคำสุปพุทธานี่ก็ตกหมองอะไรดิบ เออนั่นตาฝีรู้ดำนี่ก็ เอาค้อนเด็กกระต่อยโหเจ้าสารีพุตตลานี่ตกหมองอะไรดิบ อันตกหมองอะไรดิบป่านพระราเป็นเจ้านี่มีหาก็กับป่านเขาก็มีเออผ้าผ่าตายตกน้ำตาย เออเป็นลมตายเจ้านี่ เหี่ยมโตตายกินยาเบื่อตายเจ้านี่อากุศล เฮ็ดไว้ในมันชนเจอเฮ็ดกว่าคนเฮาใน ฉะนั้นในศาสนายังไปเสียงเตอสู่อย่าไปมายามาเกาเพราะศาสนาเสียงก็ก็มายาเลยพอถึงหาเฮงปีเมืองใน เออขยะอันเดียวก็ยาให้เก้าอันเดียวก็เก้าเดี๋ยวศาสนายังยังไปเสียงเตอ ศาสนายังเหลือสองเฮง สี่ปากปลายเหลืออีก ยังมีแทงเฮาว่าแต่ในเต็มเสียงเตอที่สืบยาวเมื่อเพียวหมื่นปีแสนปีพ้นเพราะเขา เจ้าข้าสาตกาพร้อมเป็นเส้นพร้อมสิงเพียงปากกันเหตุการณ์ดีการแมด การกุศล เงื่องแปะเงื่องแปดการการอกุศล เหตุการณ์ดีการกุศลนำนำแม้จิตเป้เจอคือซื่อเสือหลีก็มีที่เจอเฮาให้ก็มีที่เจอเฮา พระเจ้าเฮาดีแล้วก็ดีหมดพระเจ้าเฮาดีนี่เฮ็ดสังก็ดี อันเฮาเฮ็ดไว้เจ้าใน มันเป็นอันดีหมดหมดอันให้นี่เมียสู่เจนจ้าเอาหมักตา หมักตายานสู่ตัวเองลึกๆแหละสังขาเขาก็อย่าไปเงอ ตะกาก็อย่าไปเงอ เออคนวันคนเมืองก็อย่าไปเงอไปเงาอย่าไป เจอตึบเจอตัน หรือไว้เจอช่างช่างล่างล่างหรือไว้เจอกัดกัดเย็นเย็น ไว้เจอเจตนา ผึกยืน เขาสาดีดี ไว้เจอเมตตา กรุณา มุทิตาอุเบกขาเนื้อกัน มีกายกรรมเมตตาเนื้อกันวจีกรรมเมตตาเนื้อกันมโนกรรมเมตตาเนื้อกัน ช่วยเหลือกัน เฮาต่อเฮาฮักกันปฏิมาฮักเฮาเฮาต่อเฮาเมตตากันปฏิมาเมตตา เฮาต่อเฮาอินดูกันปฏิมาอินดู ศาสนามันจะของเฮาก็เหลียวของคนในโลกกัมพาตั้งเสียงนั่นน่ะ เมืองมานี่ก็บุญนี่นำเนื้อเปิ้น เมืองปากกาน่ะมีเป็นแสนสู่ เออมังสู่ก็ต่างที่มังสู่ก็ต่างที่เฮ็ดเหมือนเจ้าอินเดีย เฮ็ดเหมือนเจ้าจ้องฮินดูก็มี มันมีหลายหลายเมียวหลายปุ่งจามของมูทาตั้งเสียงเนี่ยเมืองพวกเฮาก็เหมือนกันบางทีเฮาก็ต่างที่ บางทีก็ต่าง เออมุผู้มือก็ติต่างแทงเพราะวันที่สี่มา นี่ก็ เป็นที่มาในเนี่ยเป็นไต้เฮ็ดไต้เมืองหนองอ่างซา ไต้เมืองหนองเฮ็ดจะว่ากเอา เมืองมันอย่างกลุ่มมันทะเล พูดมามันจะ ฉะนั้นเนี่ยสู่เขาห่อหา จอยกันเป็นตา จอยกันเป็นหูเป็นตาจอยกันดูกันด้วยเป็นตามาเก่ง ตามมาเก่งตัววันตัวเมืองตัวไก่ไก่ตัวลึกๆตัวเจ้าพ่อบุญชุ่มในลึกๆอย่าไปตัวตื่นพอสู่ตัวตื่นเนี่ยหมันเฮาหมันให้เจ้าอันเฮาไปมาก็ก็เพื่อว่าเฮาอิ่มหน้าสุนะอิ่มหน้าคนอากุศลอันพิษกันมอกันเอาหมากแตกปล่อยใส่กันมุนเจ้าพ่อตายเยอะซ้ำเฮ็ดลองดีงามในเฮ็ดนำมาที่เตะให้มาที่เตะจำมาที่เตะเออสุติหู้อยู่วันหนึ่งเออสุติหานวันหนึ่งผู้สุเฮ็ดดีในก็ติยาลองดีเออเพราะว่าเออปู่ป่าซึกหานเจ้าวันเจ้าเมืองเออเป็นปิตชิตในวันในเมืองพวกนี้ตั้งหัวหัวเมืองต่อหลายคือเลยเรียบตัวถาดกองมูกุฏิกุสุเออตั้งแต่ถาดดอยย้อนมาแผวถาดดอนเดิงแผวถาดชอบเล่นอันเจ้าปปุนจุ่มก่อไว้ให้ไว้เจ้าไหนเพราะว่าหันก้นไม้ยาเนี่ยยับเสียสองกันแล้วตัวจัวซักเออหันก้นไม้ยามาเกามามูเสือมาไต้มามันมาเกนอกภาษาเนี่ยมันจะในภาษาเนี่ยมันเจอคริสเตียนมุสลิมทักกันแน่เปิ้นมุสลิมต่อมุสลิมเปิ้นย่ำพิษกันคริสเตียนต่อคริสเตียนก็เปิ้นย่ำพิษมอกันเฮาพุทธภาษานังกันมาพิษมามอกันมายาทัดยาทำยากองมูให้อากุศลเนี่ยมันนี่อายหน้าอายตาเต้ๆลูกแค่ได้น้ำลูกแค่ได้ตามีนาเดียวยังขั้นสุกวันนี้ก็สุกน้ำเมียวก็เอออยู่จอมศีลกินจอมตาลาอาสาเขาก็เกเนื้อเหือตัวทอมาเย้าหกสิบสามปีที่เพียวมาเย้าเขาในเนี่ยชิชิวะพอหึงอติตายผัดสูกะเย้าอันนี้ย้อนเมตตาสังเวกาตลาปันสู่เก่าเฮาหากูโกกูกนว่าใจว่ายิ่งว่ากิ้งว่านายว่าปาว่ามันว่าหลวงก้นหลงกูวันกูเมืองสู้อย่าไปทางเพศอย่าไปมายาอย่าไปมายากองมูทัดทำวัดว่าผาเสือจ้องกูสำเสนเปิงพอมายามาเกาในเตอากุศลในเตไลยก็ที่ตกอาวิชิงอะไรที่ทุกข์ขันใจสังเดแต่ที่เกิดมาเป็นคนก็หยาบยามเหลียวเขาเกิดมาเป็นคนดีตาสูกลมบอดโดหูสูกลมนกดินหักเมื่อมแก้งสูสมัยเฮ็ดเจไหนเนี่ยเขายินใจเล็กนะยินข้อคมนะยินสังเวกาตลาหนาเป็นลองดีอันส่วนเฮ็ดเจไหนเออตายกลมปนงอะไรที่ตกหมอมองอะไรฉะนั้นเนี่ยย้อนเมตตากันนิดนึงอย่าไปว่าเฮาให้เขาจะผมจุ่มในรัฐซื่อๆจะไหนอ่ะเป็นคนเขาอยู่จำศีลกินจำตาลามาแต่เมื่อสักสิบเอ็ดสิบสองปีต่อฮอดย่ำเดียวห หกสิบสาม ปีเพียวมาเยาที่ตายไปสู่เยาอันนี้ก็ย้อนผักพัง เต้าหมื่นขุนเสียนกูวันกูคง คนเฒ่าคนแก่กูวันกูคงลูกอ่อนยิ่งลูกอ่อนใจ เออย่อก็เผอก็ย่อหูข่าวเงา เป็นหมู่จุ่มแล้วมายามมาเกานี่ก็ติดต่างอาเปียดปัน เจ้านายติดต่างอาเปียด ปัน อย่าไปเฮ็ดแทงกำไรลองดีเย่าอันที่เย่ากา อันดูอันเหลียวกับเจ้านั่นนี่ก็ขึ้นเมขึ้นเมสอมขึ้น พอมายาแทงสามวันเจ็ดวันเนี่ยมายา มาเก้าเนี่ยเขาจะเอาเปียดคำเดียว เอาอาเปียดเจ้าก็ เออ ที่คือ เหตุการณ์ เหตุการณ์ต่างอาเปียดหลายเมียวเออคือเพียวปัด วัดจ้อง วัดกูว่ากูวัดกูจ้องกูวันกูโคง อืมเยาก็ ยับเบเสทอง ตัวโจอาชาพนะในย้อนเมตตากันนี่นึงอย่าไปว่าเฮาให้ เฮาเจ้าปอวุ้นจุ่มนิ่มต้นให้ต่อไปนะ เจอก็ดีมาเมตตามาอยู่เมืองปุถานนี่ก็เป็นอันกัดเจอเย็นเจอเย็นคอ มีลองไม่ออกไม่ใจสังจุดเปียดก็เลยอยู่เมืองพงเมืองมานั่นน่ะเมื่อก็เลยสุ่มเล่งเขาเฮาเฮาเฮาเมื่อก็เลยอยู่ ค่อยกะอินดูคนเฒ่าคนแก่อินดู ศาสนาเฮาเกิดสร้างหางปองไว้เช่นนั้น เมื่อว่าเมื่อซื่อนี่ก็เฮ็ดป่วยตั้งธรรมที่พุทธกยานี่ก็อามิงตะลาเฮาเจ้าปอวุ้นจุ่มผงลง ปนุกถาใจลา เหตุการณ์ดีการแม้ดังหือวันเมืองตั้งกาศาสนาเฮาเจอจัดภาษาศาสนาเฮาตีเฮืองเบิ่งเสือ ดีดีเสียอ่อนต้นสีเก่านั่นก็ คือโจกันเฮ็ดโจกันสร้างปองกว่าย้อนเมตตากันนิดนึง เออคือเลยว่าว่าไงถมกำอย่าพี่ไม่ยากของหมู่เฮาใครยากใครใครยากก็ยากเจ้าเก่ามาแหละเอามีดเถอคอเจ้าเก่ามาตายเลย เออใครยากใครเห็มก็เห็มเจ้าเก่ามันพ้นใครกินยาเบื่อตายก็ตามใจสู้ เออเอาใจสู้ว่า คนเฮ็ดดีนี่ก็กระตั้งดีนั่นน่ะคนเฮ็ดดีก็กระตั้งดีน่ะ อันนี้ก็ย้อนแม่ตัด กันในหนึ่งก็เลย กัดเย็นซ้ำสาอนายกกะเพกังหยันกังเพก ตั้งเจ็บอย่างไรตั้งขยามีตั้งอำดีเสียงเปิงว่างขวาตั้งดีเสียงเปิงเมียงกะลามีมา คือเลยมีสุตกองเลยยาคนดีคนทอดคนแม่สุตกองคือป้องพออำสุตกองอย่าไปป้องพอสุตแม่เธอลาต่ออำสุตแม่อย่าไปลาต่อ เกิดมาเป็นคนใจเราปนสิก็เป็นคนหูลีตาดีใจลีมีพ่อแม่ลีพี่น้องลีสาสมะสาสมาลูกหลานตาเพตาปัน ตีลีลูกหลานพ่อแม่ตีดีใจสินใจกุศลอย่าไปยาคนมาคนเรื่องคนอากุศลแทง คือเลยซ้ำสามมงคลพระซ้ำสามเมืองผีซ้ำสานิพพานะซ้ำสาลีลงงห้างสร้างร่างจินสายาเมื่อนั้นกำสุต้องพัฒนาสกรรมเลยตานอ สาธุสาธุ เฮ็ดดีกับขอย้อนสุต้องกับตั้งดีคนละเฮ็ดดีก็เฮ็ดกับตั้งดีสุต้องหอดเมืองผีนิพพานเสกรรมเลยตา